โอมมหาศิวะ มหานารายณ์และมหาพรหมานะครับ
โอมศิวาจะมหาวิษณเวจะพรหมานมัสโอมตรีมุรติมหาเทวานัง ผู้สรรสร้างชีวิตทะผู้ลิขิตชะตา รักษาโลกาจากมารภัยและผู้ทำลายล้างสรรพสิ่งโอมชยะเหนือหมู่มารโอมประธานสัพพเวทวิทยา โอมหริหระปรมะประสิทธิเต เอกองค์ ตรีมุระ ติเทวะ นาคายลาช ศิวะบวรนาถแห่งไตรภพ อภิวัน แม่นส่งประทานพรใครทุกร้อนประหลาดพลัน ด้วยเดชจอมเทวันทะทรงฤทธิ์มหิทธา นารายณ์เทวรักษ์ ทรงพิทักษ์ ไตรโลกา ปราบมารทุกชั้นฟ้ามิคราดคราในทุกการ บรมาผู้สรรสร้างมิให้ร้างห่างวงวาน ทะทรงลิขิตการสรรพสิ่งอุบัติพลัน ก่อนนี้ขออัญเชิญพระดำเนินจากปรมันเข้าสู่พิธีพลันก่อนละบัดนี้ประสิทธิ์พรพระตรีมูรติ